ใดไม่ดีไม่งามไม่ทำ ทำแต่ความดีงามนี่เป็นทางทางถูกเวลาตายไปนี้ท่านทั้งหลายยังภูมิใจอยู่เลยว่าเวลานี้เรามีชีวิตยอมรับว่ามีชีวิตเพราะยังไม่ตายแต่เวลาตายลงไปแล้วใครจะไปประกันท่านล่ะ ไม่มีใครประกันนอกจากบุญและบาปเท่านั้นเป็นเครื่องประกันท่านเองถ้าใครทำบุญทำกุศลทำแต่ความดีงามทั้งหลายอันนั้นบุญกุศลก็จะเป็นเครื่องประกัน ให้ให้เราไปสู่สถานที่ดีคติที่เหมาะสมถ้าเราชอบทำตั้งแต่บาปแต่กรรมชั่วช้าลามกถือว่าเป็นของดีคนนี้อันนั้นล่ะจะมาเป็นข้าศึก ผันหัวเราลงนรกนรกท่านพระศาสดาทั้งหลายท่านสอนไว้แล้วมีมาตั้งกับตั้งกันเราอย่าไปลบล้าง การไปลบล้างนรกก็เท่ากับมีความกล้าหาญชาญชัยต่อการทำบาปทำกรรมแล้วก็จะ ใจก็จะกำเริบเสบสารขึ้นไปสร้างแต่บาปตายแล้วจมนรกไปเลยคำว่าสวรรค์นิพพานโลกทั้งหลายเขาไปกันมากแต่เราแหวกแนวไปลงนรกแต่คนเดียวมันไม่น่าอายโลกเขาบ้างเหลือให้พิจารณาอย่างนี้ คำที่สอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่ถูกต้องดังนั้น คนฝ่ายผิดนี่คือพวกเราทั้งหลายผิดมาเรื่อยๆตั้งแต่วันเกิดมาจนวันตายก็ ทำแต่ความผิดก็มีเยอะ นั่นเรียกว่าตโมตมะปรายโน เกิดมาก็มืดบอด เวลาตายไปแล้วก็มืดบอดมืดบอดตั้งแต่ วันต้นถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิตมืดบอดจากนั้นก็ไปลงหลุมนรกที่มืดบอดให้เผาให้ไฟนรกเผาอีกไม่มีประมาณเลยนี่เรียกว่ากรรมชั่วถ้ากรรมดีแล้วก็เราทำแต่สิ่งที่ดีตามทางของศาสดาสอนไว้ เราก็จะเป็นคนดีเรื่อยไป สถานที่ว่านรกใครจะไปตกนรกถ้าใครสมัครอยากไปตกนรก แล้วให้ทำแต่ความชั่วช้าลามกไม่ต้องบอกว่าทางนรกไปทางไหนคือทางการกระทำของเรานั่นแหละเป็นการเบิกทางไปสู่แดนนรก สวรรค์พรหมโลกนิพพานอยู่ทางไหนก็คือทางความดีของเราที่สร้างมานั่นแหละเป็นการเบิกทางพาเราไปสู่ สวรรค์พรหมโลกและนิพพานได้ให้พากันจำเอาคำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนของศาสดาเอกผู้ไม่มีกิเลสภายในตัวเลยสอนพวกเรา เราเป็นผู้มีกิเลสภายในตัวเขาคือคนตาบอดอาศัยคนตาดีให้ตามคนตาดีอย่าไปอวดดีอวดเก่งว่าเราตาบอดไปไหนไปได้ทั้งนั้นไปได้ลงนรกก็ได้ตกเหวตกบ่อก็คนตาบอดที่อวดดีอวดดีนั่นแหละถ้าคนตาดีแล้วเขาเขาไม่ตก เห็นอะไรที่ควรหลีกเขาหลีกไปถ้าคนอวดดีนั่นแหละมันทำแต่ความชั่วตกนรกบกไหม้ทั้งเป็นตายแล้วก็จมนรกอีกให้พากันจำไว้นะพี่น้องทั้งหลายวันนี้ก็ไม่เทศอะไรมากนักละ นานๆท่านทั้งหลายจะไม่ได้ยินเสียงธรรมทีหนึ่งไอ้เสียงดุเสียงด่าเสียงทะเลาะเบาะแวงเสียงการฆ่าฟันรันแทงมันเป็นข้าศึกทั่วโลกดินแดนไม่มีทางสงบแต่เสียงอรรถเสียงธรรมนี้จะมีได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวดังวันนี้ท่านทั้งหลายมาเผาศพท่านเพียรก็ได้ยินเสียงอรรถเสียงธรรมดังที่ท่านกำลังแสดงอยู่เวลานี้ให้รับไปเป็นคติเพื่อเตือนใจตัวเองและต่อไปก็ให้สร้างตั้งแต่ความดีงามความสุขความเจริญจะเป็นสมบัติของท่านเอง